โอ้อีเตอีเหงาว่ะ อ้าวซิน
เฮ้ยเบนไม่เจอกันนานเลยนะเว้ย
ใช่ไม่เจอนานเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูขอตัวก่อนด้วยกูไปทำธุระต่อเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวนะโอเคไหม
เฮ้ยวันหลังนี่วันไหนอะ
ก็วันสองวันอะ
เฮ้ยงั้นก็หมายความว่าวันศุกร์อะดิ
เออวันศุกร์
เฮ้ยแล้วมื้อเย็นหรือมื้อเที่ยงดีอะ
มื้อเย็นดีกว่านะตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยอยู่
แล้ววันศุกร์มื้อเย็นกี่โมงดีอะ
สัก6 โมงกำลังดีนะ6 โมงเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกอย่างโรแมนติกมาก
แล้วกินอาหารไทยฝรั่งหรือว่าจีนดี
อาหารไทยดีกว่าเพราะอาหารไทยเนี่ยเป็นรสชาติจัดมากเลยก็เลยชอบกินอาหารไทย
กูขอสั่งหูฉลามเพิ่มได้ปะ
เออก็แล้วแต่ดิสั่งได้
เฮ้ยแล้วร้านไหนดี
โอ้ย มึงไปกินคนเดียวเลยนะกูไม่ไปแล้วกูรำคาญอ้าวมึงเอาตังค์ไปเลย มึงอยากกินร้านไหนมึงไปกินคนเดียวได้เลยมึงพูดมากผีเจาะปากมาพูดเรื่องไงวะกูถามจริงอะไรของมึงเนี่ย
เอ้าไหนบอกว่าจะคุยกันไงไม่คุยแล้วเหรอ
วันเจอแต่คนอะไรไม่รู้
เฮ้ยเบนฉันสวยปะ
สวย
จริงเหรอ
จริง
ว้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันสวยจริงอะ
จริงสวยจริง
แกแน่ใจนะว่าที่แกพูดเป็นเรื่องจริงอะ
แน่ใจดิกูพูดเรื่องจริง
งั้นแกก็สาบานดิ
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้ง
ที่แท้แกก็โกหกฉัน
อ่ะฉันขอสาบานว่าแกเนี่ยสวยมากสวยจริงๆโอเคไหม
ไม่ได้แกต้องคุกเข่าแล้วก็ค่อยสาบานสิ งั้นถ้าแกไม่ทำอ่ะแสดงว่าแกโกหกฉัน
ฉันขอสาบานว่าแกสวยมากสวยจริงๆโอเคไหม
ไม่ได้ต้องสาบานต่อหน้าฟ้าด้วย
โอเค กูขอสาบานต่อหน้าฟ้าว่าสิ่งที่กูไปพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นความจริง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรพูดออกมาด้วยสิ
โอ้ย กูขอสาบานต่อหน้าฟ้าว่าสิ่งที่กูพูดไปเมื่อสักกี้เนี่ยเป็นความจริงเมย์สวยมากสวยที่สุดสวยที่สุดในโลกโอเคไหม
แค่นี้เองเหรอทำไมไม่บอกฟ้าไปด้วยอ่ะว่าถ้าแกโกหกอาจจะมีอันเป็นไป
อันเป็นไปมีอันเป็นไปคืออะไรวะ
โอ้ยก็อย่างเช่นฟ้าผ่าตุยรถชนตุยจมน้ำตุยอะไรแบบนี้ไง
นี่นะเมย์มันจะเกินไปแล้วนะเว้ย
ที่แท้แกก็พูดโกหกจริงๆด้วย
เออ แล้วทำไมวะกูพูดโกหกแล้วทำไมมึงไม่สวยมึงไม่สวยเลยสักนิด
พูดว่าอะไรนะมึงพูดใหม่ทีสิ
มึงดูปากกูนะมึงไม่สวย
ฉันไม่เชื่อหรอก
โอ้ วันๆเจอแต่คนอะไรวะ
เฮ้ยเบนเบนเบน เบนเพื่อนรักขอยืมเงินสัก1,000สิเพื่อน
ไม่มีเว้ยกูมีแต่500อ่ะ
ยังพูดไม่จบเลยอ่ะช่วงนี้กูหมุนไม่ทันอ่ะเพื่อน500ก็ได้500ก็ได้โอเค
โอ้500มึงก็จะเอาอยู่
โอเค
วันๆกูเจอแต่อะไรวะเนี่ย อะ
ขอบใจมากเลยเพื่อน
เออไม่เป็นไรหรอก
งั้นมึงก็ยังติดกูอยู่500นะ
เฮ้ยไม่ถูกดิเงิน500เนี่ยกูเป็นคนให้มึงยืมไม่ใช่มึงยืมกู
ก็กูขอยืมมึงไป1,000ไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็นั่นไงมึงให้กูแค่500มันก็เหลืออีก500ถูกปะ
ไม่ถูกดิก็มึงขอยืมกูกูจะไปติดเงินมึงได้ไงเล่า
โอ้ยทำไมมึงเป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องขนาดนี้วะเนี่ยฮะงั้นเอาใหม่นะ กูอ่ะขอยืมมึง1,000แต่มึงมีแค่500ถูกไหม
ถูกกูเลยเอาให้มึงแค่500ไง
เออมันก็ใช่ไงมึงให้กูมา500มันก็ยังขาดอีก500ถูกไหม
เออ
อันนี้500ที่กูติดมึงอ่ะไปทีเนี้ยกูก็ไม่ติดมึงแล้วถูกไหม
เออไม่ติดละ
แล้วที่มึงติดกู500ล่ะ ไม่คิดอะไรมากมายนะ
เออใช่กูติดมึง500นี่หว่า
เอองั้นแสดงว่าตอนนี้เราสองคนไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ
เออไม่มีละแต่กูรู้สึกแปลกๆว่ะมันถูกเปล่าวะ
มันแปลกตรงไหนวะเฮ้ยมึงนี่เป็นคนที่เข้าใจอะไรยากมากๆเลยว่ะเบนซ์กูไม่คุยกับมึงละมึงก็ค่อยๆคิดไปแล้วกันงั้นกูไปก่อนนะ
แต่งตัวอะไรวะมึงเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้งผมน่าคิดไปเองอ่ะไปบ้านดีกว่า